ถึงว่าเรื่องของตัว Digital Wallet นั้นเราอาจจะต้องชะลอไป
<laughs> นอกจากจะมี แกงส้มแล้ว อันนี้ยังมีแกงเขาเรียกว่าอะไรแกงสีแดงแกง <laughs> ต้ม เลือดหมู <laughs> นะครับ ต้มอะไรที่มันเป็นสีแดงๆบ้างนะมีนะ เขามีแกงส้มใช่ไหมแกงส้มก็แกงคนแก่นะครับแกงคนแก่เรื่องเงิน 3,000 นะ มาคราวนี้มา แกง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะแกงสีแดงอ่ะมันมีอะไรบ้างอ่ะแกงสีแดงอ่ะ นะต้มเลือดหมูอ่ะ ต้มคนเสื้อแดงอ่ะ <laughs> ต้มแล้วต้มอีกก็ยังไม่เข็ดนี่ครับ โอ้ยวันก่อนนะมีคนมาบอกว่าเนี่ยแอดมินไม่มีคำนำเสนอข่าวเขากกต.ให้รับรอง อะไรนะเงินนโยบาย 10,000 บาทแล้วอ่ะทำไมแอดมินไม่นำเสนอเลยแหวะแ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 วะ มาวันนี้ครับปรากฏว่า เพื่อไทยบอกว่าขอระงับไปก่อนนะเพราะว่า <laughs> นโยบายกับพรรคร่วมเริ่มจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขามีนโยบายโอ้ต้องใช้เงินเยอะมากเลยก็เลยต้องระงับไปก่อน <laughs> เงินดิจิตอลเงินดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล <laughs> โอ้ยฝันสลาย นะครับ อะไรก็ทำไม่ได้สักอันเลยเนี่ย นะ ถึงแม้ว่ากกต.จะอนุมัติให้ทำได้แต่สุดท้ายก็ต้อง นะครับ สุดท้ายก็ต้องยอมก้าวไกลเพราะว่าก้าวไกลต้องใช้เงินเยอะสวัสดิการเขา นะสมมุติถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลนะ เขาต้องใช้เงินเยอะมากในการ สวัสดิการต่างๆของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งสวัสดิการของเขาเนี่ยนะโอ้โห ก็ทำไม่ได้อีกก็ต้องได้นู่นปี70นู่น ซึ่งไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า อันดับแรก <laughs> เสื้อแดงตาสว่างอย่างเนี่ยเอา นะครับที่อวยๆกันอะทั้งหลายอะ แหม เงินดิจิตอลแจกแบบดิจิตอลอะไรก็ไม่ได้สักอย่างครับตอนนี้ เขาเรียกว่า โลภมากลาภหายอะนะไม่มีอะไรได้สักอย่างเลยตอนนี้ แทนที่จะได้นโยบายของลุงเนี่ยแน่ๆนอนๆเนี่ย นะครับ ลุงตู่ก็อดทำแล้วทำต่อทำอะไรเลยเงินลุงก็ไม่ได้เงินไหนก็ไม่ได้ว้า เอายังไงล่ะครับข่าวเนี่ยเขาจะยกเลิกเงินลุงอีกต่างหากเนี่ย นะคนแก่จะอยู่ยังไงล่ะเงินลุงก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้เงินนั้นเงินนี่ก็ไม่ได้ โอ้น่าสงสารน่าสงสารนะ ไปต้มคน ต้มคนเสื้อแดงได้ยังไงไปต้ม โอ้ย นะครับนี่ยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกนะ <laughs> หลอกเก่งยิ่งกว่าคอลเซ็นเตอร์อีกนะเนี่ยนะใครที่ว่าเชื่อนโยบายพวกเนี้ยเป็นไงครับสุดท้ายลมๆแล้งๆนะ ของลุงนี่จับต้องได้ไม่เอาไม่ชอบ นะ บอกน้อยไปไม่เอาน้อยไปเอา10,000ไปเลย เป็นไงล่ะ ดิจิตอลหายวับไปกับตาเพ้อฝัน นะครับนโยบายเพ้อฝันสุดท้ายก็เป็นไงลมๆแล้งๆฝันกลางวัน นะ โอ้ย เอาไงล่ะคะเนี่ยนะอะไรก็ไม่ได้นะ อยู่ยังไงล่ะขอเงินใครใช้ล่ะทีเนี้ย เอา
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ